ดูที่คราวนี้จะช่วยออสตินทำอะไร ออสตินให้ทำอะไรนะ
ไม่รู้
อ๋อให้เอาของขวัญให้ออสติน แล้วไงอะ
อ่ะ ไม่เลย
ต้องเอาต้องเอาอันไหนออกก่อนแม่ว่ามันต้องเอาออกไม่เหมือนกัน อันนี้หรือเปล่าเอาอันนี้ออกหรือเปล่า เอาอันบนออกหรือเปล่า เฮ้ย ไม่ได้อีกอะค้อน
อ๋อต่อไป
อู้กินข้าวไหม กินข้าวด้วย
กิน
กินข้าว
กินข้าวอย่างนั้น
โอ้โหได้แล้
กิน
ว
ข้าวอันนั้นน่ะ
กินอันไหนอะ
อันนั้นน่ะ